สวัสดีครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจาก เอาสิ้นปีงบประมาณปีหกเจ็ดไปแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับในการใช้งบประมาณของเทศบาลตำบลพระลับนะครับ สำหรับปีหกเจ็ดนะครับ ก็ประทานโทษครับคลิปที่แล้วนะครับก็ ผิดพลาดไปก่อนล้านหนึ่งนะครับ ก็ตอนนั้นครับแจ้งเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านครับแต่ว่า ตั้งรับไปก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบล้านในปีหกเจ็ดนะครับที่ใส่ปีงบประมาณ ที่สิ้นปีงบประมาณไปแล้วครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะครับสามสิบกันยายนหกเจ็ดเมื่อกี้นี่นะครับ ก็ได้ผ่านพ้นไปนะครับ สำหรับ โครงการก็ได้นำเรียนไปแล้วครับที่ว่าโครงการยังค้างอยู่นะครับแล้วก็ที่ยังบ่ทำบ่สำเร็จนะครับยังดำเนินการบ่สำเร็จเขาก็ได้ทางสภาก็ได้กันเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับการเงินไปเรียบร้อยก็ดำเนินการต่อนะครับดำเนินการต่อ นะครับโดยเฉพาะอาคารอาคารหลังใหม่ นะครับที่กำลังเห็นเป็นอาคารสำนักงานนะครับอยู่ทาง ทิศ ทางทิศเหนือนะครับทางทิศเหนือของเทศบาลนะครับที่มีปัญหากันอยู่นะครับ หลังจากที่เขาได้ผู้รับจ้าง มารายแรกนะครับก็มากก็ ทิ้งงานไปนะครับในงบประมาณอยู่ประมาณห้าล้านกว่าบาทนะครับห้าล้านถึงหกล้านนะครับตอนนั้นเขาประมาณ เขาก็ ผ่านการมุ่นอีวีดิ้งครับก็บ่รู้ว่า ผู้รับจ้างมาแต่ไสนะครับ ก็มีการยื่นซองมาตามระเบียบตามกฎหมาย นะครับถูกต้องตามกฎหมายครับก็ลงเรื่องการไปนะครับ ยกร่างวางโครงนะครับมี วางหลักสร้างหลักฐานนะครับแต่ว่าก็ สุดท้ายก็ไปบ่รอดครับ เนาะก็ได้ทิ้งงานไปก็เลยได้ ทางผู้รับจ้างรายที่สองเข้ามานะครับร่างผู้รับจ้างรายที่สองเข้ามา เข้ามาก็มีแววว่าทีนี้อีกแล้วครับเนี่ยตอนนี้กำลังว่าที่แกล้ง ทิ้งงานอีกแล้วนะครับจ้าง ทิ้งงานอีกแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังเร่งครับแจ้ง ไปทางผู้รับจ้างนะครับว่า เป็นผู้ทิ้งงานนะครับผู้รับทิ้งงานนะครับก็จะได้หา ผู้รับจ้างรายใหม่ครับแต่ว่า เรายังไม่ได้จ่ายเงินสักสตังค์แดงเดียวนะครับเด้อ ก็เห็นบอกว่ามีไป ร้องทางศาลอยู่ครับเพื่อขอความเห็นใจนะครับในการลงทุนไปแล้ว นะครับก็อยากได้บางส่วนก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับศาลสั่งมาให้จ่ายเฮาก็สิจ่ายนะครับตอนนี้ ศาลบ่สั่งเฮาก็บ่ได้จ่ายจักบาทครับทั้งสองเจ้านะครับยังไม่จ่ายเงินสักบาทเลยครับอาคารหลังนี้นะครับ อ่าเพราะว่าก็ดีแล้วครับเป็นหยังเฮาจังบ่ นั่นนะครับ เนาะเมื่อทำงานบ่ได้ตามเปอร์เซ็นต์งานก็เบิกจ่ายบ่ได้นะครับก็สิมาขอร้องมันก็เป็นไปบ่ได้ครับก็เป็นไปตามระเบียบแต่กฎหมายนะครับเอาก็ว่ากันไปที่ล่าช้าก็บ่เป็นหยังครับเอาว่ากันไว้เนาะ นะครับสำหรับปรับปรุงห้องกลางห้องสาธารณะก็กำลังสิเสร็จสิ้นแล้วครับก็อาทิตย์หน้าก็คงสิย้ายเข้ามามาอยู่ในในในส่วนนั้นได้นะครับ อ่าก็นำเรียนนะครับในการปรับปรุง สำนักงานนะครับสำหรับเรื่องงบประมาณนะครับเมื่อกี้เนี่ยบอกไปแล้วนะครับว่า เขาตั้งรับไปอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน นะครับแต่ว่าปีหกเจ็ดนะครับมีเงินเข้ามานะครับมีเงินเข้ามานะครับ เกินงบประมาณอยู่สี่ล้านสี่ประมาณสี่ล้านสี่เศษนะครับสี่ล้านสี่เศษก็เป็นว่า เงินเข้าไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบล้านสี่แสนเศษนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เงิน เงินงบประมาณเขาเกินมา สี่ล้านกว่า นะครับลงมาสี่ล้าน สี่ล้านประมาณสี่ล้านเศษๆนะครับ ก็โอเคครับก็ตกเป็นเงินสะสมนะครับเขาก็บ่ได้ไป ตั้ง เป็นงบประมาณเพิ่มเติมก็บ่ได้ตั้งนะครับบ่ได้ตั้งบ่ได้ตั้งนะครับเพราะว่า เขาก็บ่ได้ตั้งครับว่า เงินเขามาสร้างแน่นะครับแต่ว่าก็เป็นหยังครับตกเป็นเงินสะสมเขาก็เอาเงินตัวนั้นนะครับมา พัฒนาได้คือกันนะครับเนาะ เขาบ่ได้ตั้งงบประมาณ เพิ่มเติมนะครับเขาก็บ่ได้เฮ็ดนะครับช่วงนั้นนะครับเพราะว่า เงินเงินเงินเขาซ่านะว่าง่ายโลดเนาะเงินเขาซ่านะครับ เขามาก็อยู่ช่วงช่วงสิรู้ก็สิบห้ากันยาแล้วนะครับเขาก็บ่สามารถที่ตั้งโครงการ นะครับนำเสนอเขาได้สภาเพื่อพิจารณาให้เป็นงบประมาณเพิ่มเติมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาก็บ่เป็นหยังครับตกเป็นเงินสะสมไปปีนี้ก็คือสี่ล้านกว่าบาทนะครับก็สิร่วมร่วมกันเทิง มีการ ประมูลราคามีการประกาศ e-bidding เงินเหลือจ่ายเท่าใดเท่าใดเท่าใดเดี๋ยวก็สิมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบได้เขาได้ว่าปีหกเจ็ดมีเงิน เหลือจ่ายนะครับตกเป็นเงินสะสมอยู่ประมาณจักล้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็จะนำเรียนพ่อแม่พี่น้องไว้นะครับว่าเดี๋ยวจะนำ นะครับจะไปนำมา เว้าให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ฟังนะครับติดตามครับติดตามไปเรื่อยๆครับก็ เรียนรู้ไปนำกันนะครับผมก็เรียนรู้ไปนำนะครับก็เรียนรู้ไปนำแล้วก็ ในงาน เรื่องงบประมาณนะครับเขาก็ต้องตามตามให้ทันนะครับเพื่อ เอ่อเขาจะใส่งบประมาณนั้นให้เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องได้มากที่สุดนะครับ ในการ ใส่งบประมาณนะครับ สำหรับปีหกแปดนะครับปีหกแปดท่านนายก ได้ในก็ทำแผนเทศบัญญัตินะครับผ่านสภาแล้วเรียบร้อยนะครับผ่านสภาเรียบร้อยแล้วครับเป็นตาเป็นเทศบัญญัติแล้วนะครับ ตาเป็นเทศบัญญัติในปี หกแปดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในปีหกแปดเรียบร้อยนะครับเนาะ อยู่ในเล่มนี้นะครับอยู่ในเล่มนี้นะครับเอามาอาจอาจจะกลับหัวจังหน่อยนะครับอาจจะกลับหัวจังหน่อย กลับบ่กลับกลับอยู่ด้วยครับ เอากลับหัวครับเพราะว่าเป็นเป็นเป็นการ ถ่ายคลิปนะครับกลับหัวนะครับเป็นเทศบัญญัติปีหกแปดนะครับ นี่งบประมาณรายจ่ายปีหกแปดนี่ครับเขาก็ต้องใส่เงินตามนี้นะครับใส่เงินตามกรอบนี้นะครับ จะนอกเหนือจากนี้ก็ต้องเป็นการ ใส่จ่ายเงินสะสมนะครับความเห็นชอบของสภานะครับความสภา นะครับในการจะแก้ไขปัญหานอกจากสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับเกิด อุทกภัยเกิดภัยพิบัติเกิดอย่างนะครับก็ ท่านนายกก็อาจจะใส่เงิน ส่วนเงินสะสมนั้นเข้าไปแก้ไขปัญหาได้โดยที่บ่ต้องผ่านสภาก็ได้นะครับแต่ว่าก็ สุดท้ายก็มารายงานสภาคือเก่านะครับว่าต้องใส่เงินเท่าใดเท่าใดเป็นอย่างไรอย่างไรนะครับมันก็บ่ให้คืออย่างที่ผ่านมานะครับเนาะ เอาไปร้อยใส่เงินจนหมดเนาะ นะครับอันนี้โปร่งใสครับพวกผมตรวจสอบตลอดนะครับตรวจสอบตลอดนะครับในการได้ใส่งบประมาณนะครับของ ผู้บริหารนะครับที่ปีพวกผมทำงานตลอดครับในฐานะของสมาชิกสภา นะครับเพื่อผลักดันงบประมาณลงไปซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับขอให้ท่านนายกบอกว่าที่ขอใส่เงิน ในโครงการนั้นโครงการนี้พวกผมก็ลงตรวจสอบว่าเอออันนี้เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องบ่ นะครับเป็นประโยชน์พวกผมผ่านอย่างเดียวครับผ่านเลย นะครับไอ้พวกที่บ่ผ่านผมก็บ่รู้ว่าสาเหตุว่าบ่ผ่านเพราะหยัง นะครับในเมื่องบประมาณสิลงไปหาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็บ่ บ่มีเหตุผลหยังที่ว่าสิบ่ผ่านเนาะ เมื่อท่านผู้บริหารนำเสนอ งบประมาณลงมา แก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับเขาต้องผ่าน นะครับ นั่นคือหน้าที่ของสมาชิกสภาเทศบาล นะครับต้องผ่านงบประมาณไปก่อน การเพิ่นที่ซิกแซกการที่ทุจริตจังไหนคุณพิสูจน์ได้คุณก็ ไปไปติดตามเอาครับอันนั้นเนาะ คาดว่าซื่อๆแล้วก็บ่บ่บ่ยกมือผ่านก็ไม่ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ว่าโชคดีครับที่สภาเทศบาลตำบลพระลับนะครับ มีเสียงข้างมากที่เห็นความเดือดร้อนพ่อแม่พี่น้องนะครับ พิจารณางบประมาณ ใส่จ่ายเงินสะสมประจำปีหกเจ็ด สามสิบเจ็ดล้านผ่านเรียบร้อยแล้วครับไอ้สำหรับผู้ที่บ่ผ่านก็ไปนั่งคิดนอนคิดเอาเนาะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งเอาครับว่า เพิ่น มีความคิดเห็นแบบไหนที่บ่บ่ผ่านงบประมาณลงมาให้พ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนั้นก็ไปถามกันเองนะครับเด้อ แล้วก็บ่อยากบอกชื่อคำว่าเป็นไผเป็นไผเนาะ บ่อยากบอกชื่อนำนะครับก็บ่เป็นหยังครับให้เกียรติซึ่งกันและกันครับก็เบิ่งเอา นะครับ เอานะครับในปีหกแปดนะครับก็เป็นตั้งรับไว้หนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้าน หนึ่งในนั้นนะครับเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับใน ไฟฟ้าประปาสิบสามล้าน สำหรับปีหกแปดนะครับตามที่ผมได้นำเรียนไปก่อนแล้วนะครับปีหกแปด เดี๋ยวรายละเอียดผมก็สิ มานำเรียนนะครับว่าตรงไหนซอยใดบ้านใดใดเท่าใดเท่าใดตรงไหน นะครับก็จะลงเพจคลิปแล้วก็ลงไปสัมภาษณ์พ่อแม่พี่น้องนำ อยู่ทางพื้นที่นำนะครับว่า มีความเดือดร้อนแบบไหนยังเฮ็ดแผนประชาคมมาทุกอย่าง ที่ใช้เงินนะครับตามแผนพัฒนาชุมชนนะครับที่พ่อแม่พี่น้องไปประชาคม อยู่ที่ศาลากลางบ้านทุกหมู่บ้านนะครับที่ที่ลงไปเนี่ยครับเร่งเร่งเฮ็ดนะครับแป๊บเดียวนะครับเขาก็ได้มาออกมาเป็นเทศบัญญัตินะครับนี่ นี่คือ การ ทำงานแบบบูรณาการครับคือลงไปเอาปัญหานะครับลงไปเอาปัญหาซึ่งสองปีแรกๆเขาบ่ได้ลงไปครับเพราะว่าติดปัญหาโควิด ก็เลยบ่ทราบปัญหาที่แท้จริงของพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนอีหลีนะครับเขาก็ คือเฮ็ดไปตามความจำเป็นเนาะ ก็ผ่านทาง ฝ่ายปกครองกรรมการหมู่บ้านเข้ามานะครับก็บ่ได้ลงไปรับฟังพ่อแม่พี่น้องจริงๆที่เดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ ปีหกเจ็ดปีนี้เอ่อปีปีหกแปดเนี่ยครับก็เลยเป็น เป็นการความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องโดยตรงนะครับแล้วก็ แผนใส่จ่ายเงินสะสมสามสิบเจ็ดล้านก็ตามความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องโดยตรงนะครับหลายโครงการครับที่ที่ลงไปแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องครับได้ปี หกเจ็ด คาบหกแปดนี่นะครับคาบหกแปดเงินใช้จ่ายสะสมมีแผนใช้จ่ายสะสมนะครับให้เสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับนอกนั้นก็ ก็จะเขาว่าละเลือกตั้งแล้วนะครับเขาก็ท่านนายกก็สิบ่ได้อนุมัติโครงการนี้ยังใหม่ๆออกไปอีกเด้อครับ เฮ็ดหยังบ่ได้เอาง่ายๆโลดว่าสามเดือนเก้าสิบวันนี่ทำอะไรไม่ได้ไม่สามารถอนุมัติ โครงการใหม่ๆได้ นะครับนี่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 คือปัญหานะครับนี่คือปัญหา อ่าเป็นหยังทั้ง อ่าอบจเป็นหยังก็ลาออกนะครับเป็นหยังก็ลาออกนายกเอ้ยคือลาออกทันที เพราะทำอะไรไม่ได้ครับกฎหมายมันออกมาจังซั่นนะครับกฎหมายไม่ภายในเก้าสิบวันนี่ไม่สามารถงบ พิจารณางบประมาณอะไรได้เลยครับไปนั่งยื้อซื้อเลยครับ เออไปนั่งยื้อซื้อเฮ็ดหยังให้พ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้ หลายนะครับจังน้ำท่วมสิไปแจกของก็บ่ได้ นะครับไฟไหม้ก็ไปแจกของก็บ่ได้ นะครับเฮ็ดหยังก็บ่ได้จังซี่นะครับ ก็เลย นั่นแหละครับหลายๆมองก็ตัดสินใจนะครับนับหนึ่งใหม่ดีกว่า ดีกว่าสิมานั่งกินเงินเดือนซื่อๆนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่คือน้ำเลือดในความจำเป็นและกรอบกฎหมาย เพิ่งเขากำลังสิเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ สำหรับสมาชิกอะหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ตอนนี้เขาคายเลยเด้ครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบ แปดกันยายนครับ จนกว่าฮอดมือเลือกตั้งนะครับ สมาชิกจะให้ซองขาวให้อิหยังก็บ่ได้ครับช่วงนี้ก็สิเห็นแหน่เก็บเนื้อเก็บตัวจังหน่อยนะครับก็ ไปซอยงานซอยการก็ไปแป๊บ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 นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้แล้วว่าเฮาไปร่วมงานนะครับ ไปร่วมงานก็ไปโดยตรงไปจุ้งจ้างจุ้งจ้างเดี๋ยวเขาลองเรียนมากกับปัญหาเกิด นะครับภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับทำอะไรโดดเด่นมากมายก็ไม่ได้ นะครับใส่ให้ใส่ซ่องเท่านั้นซอยเหลือซอยนั่นนี่ก็ไม่ได้ นะครับ นอกจากงานในหน้าที่ นะครับงานในหน้าที่คืองานบริการในเมื่อเจ้าเป็น สมาชิกอยู่จังซี่ไหมครับ ลงไปตามสายงานนะคือการแก้ไขปัญหาพ่อแม่พี่น้องขุดหลอกยังก็บ่ได้อันนี้เป็นหน้าที่ นะครับเป็นหน้าที่เอาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเขามาแก้ไข นะครับก็มี คือว่าว่าโอถึงผู้บริหารเนี่ยคือหนักๆเลยครับคือภายในเก้าสิบวันไม่สามารถ เซ็นอนุมัติโครงการใหม่ได้ นะครับ เนี่ยนี่นี่นี่คือปัญหานะครับนี่คือปัญหาเนาะ ก็ที่เป็นหยังกังนายกอบจลาออกนะครับนายก เอ่อแต่ละมองแต่ละมองแต่ละมองเอ้ามันคือเลือกตั้งก่อนนี่แหละครับคือสาเหตุนะครับเพื่อ เอ่อหนีปัญหาพวกนี้ครับก็คือมานั่งอยู่ซื่อบ่ได้ มีการบริหารอิหยังทำบริหาร อนุมัติโครงการอิหยังก็บ่ได้กันนี่แหละครับก็เลยมีการลาออกนะครับอันนี้เอาว่าเมื่อถึงเรื่องหกแปดนะครับหกแปดครับ เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการแก้ไขปัญหานะครับตามความเดือดร้อนของพี่น้อง นะครับใน ปีหกแปดนะครับก็ได้ตั้งไว้นะครับ แล้วก็มี งานระบบไฟไฟส่องสว่างอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในนี้เบิดเลย นะครับไฟโซลาร์เซลล์ไฟอย่างเนี้ยครับ ซึ่ง ท่านนายกนะครับก็จะมีนโยบาย นะครับถนนลงนาไฟฟ้าประปาลงทุ่งนะครับ ยิ่งปีหกเก้านะครับปีหกเก้าเดี๋ยวอัดลงไปอีกนะครับเอาให้ ถ้าได้มีโอกาสเด้ <laughs> มีโอกาสนะครับอยู่ในแผนมีนะครับเฮ็ดเฮ็ดแผนไว้แล้วครับเตรียมแผนไว้หมดแล้ว เนาะ อันใดนโยบายที่เฮาสิเฮ็ดสมัยหน้านะครับเตรียมแผนไว้หมดแล้วนะครับเตรียมแผนไว้หลายอย่างนะครับแม้แต่ตลิ่งลำห้วยบ่คือเฮาสิพัฒนาไปในแนวทางใดเพื่อที่ส่งเสริมอาชีพพ่อแม่พี่น้องได้ นะครับให้มีพ่อแม่พี่น้องเอามาเที่ยวนะครับเอาเที่ยวกันในตำบลก่อนนะครับอันดับแรกเนาะแล้วก็ค่อยๆส่งเสริมนะครับไอ้แผน นะครับไอ้ทาง วัดทุ่งเศรษฐีที่มื้อนี้มันเขาเฮ็ดแผนมาแล้วครับแต่ว่าเขาคิดแล้วทำเลยบ่ได้ครับต้องทำแผนใหม่นะครับเนาะในการส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับก่อนที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเราก็ต้องทำภายในชุมชนเราให้น่าอยู่ก่อนนะครับให้น่าอยู่ก่อน นะครับแล้วเขาก็จังเอื้อนคนอื่นมาเบิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็พัฒนาครับเสียดายอยู่ครับ ที่มีเวลา เข้ามาบริหารหน่อยนะครับเสียเวลาไปหลายปี แปดปีเก้าปีนะครับแปดปีเก้าปีก็เสียเวลาถิ่มไปซื่อๆนะครับมาเริ่มสตาร์ทใหม่ก็เร่ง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 เครื่องเต็มที่ครับ บางท่านก็จะเห็นว่าผมไปย่างเทศบาลซุมื้อซุมื้อนะครับผมตามหลักเนี่ยก็บ่มีหน้าที่สิมาซุมื้อเด้ครับ เขาเว้าตามใจจริงเนาะแต่ว่าใจมันอยากทำครับถ้าบ่มาก็บ่รู้ปัญหาถ้าบ่มาก็บ่นำปัญหาเข้ามาเด้อครับไปแก้ก็บ่ได้นะครับนั่งอยู่บ้านก็คืออยู่บ้านซื่อๆครับทีมงานพวกผมมาทุกคนแบ่งงานกันไป นะครับแบ่งงานกันเป็นส่วนเป็นส่วนเอาปัญหาเข้ามาแล้วครับแล้วทีนี้ผมก็เป็นตัวประสานอยู่ในเทศบาลนะครับผมมีเวลามาทุกมื้อผมทุ่มเทเวลาให้ นะครับให้กลุ่มที่ทำงานด้วยกัน นะครับผู้นี้มีปัญหาตรงนี้ตรงนี้รับผิดชอบแต่ละส่วนเอาปัญหาเข้ามาครับเข้ามา แล้วก็ท่านมาเสนอท่านนายกท่านนายกเอามาลงมาผลักดันก็ไปซอยกันยกมือในสภา นะครับเพราะว่ารู้ปัญหานำกัน นะครับ แปดเสียงเก้าเสียงที่อยู่นำกันนะครับไม่เคยหลุดนะครับอันนี้เราเราจะทำยกด้วยกันทำด้วยกันพิจารณาด้วยกัน นะครับนี่คือการทำงานเป็นทีมครับของของกลุ่มของผมนะครับ กลุ่มของท่านนายกพงษ์ธรนะครับ อ่าบ่แม่นว่ามาสนับสนุนเพิ่นแล้วก็ที่อวยเพิ่นแล้วมันบ่แม่นครับพวกเขาก็ตรวจสอบเพื่อกันนะครับในการใช้งบประมาณตั้งแบบใดตั้งแบบใดต้องเฮ็ดอีหยังแหน่บ่แม่นตั้งตามอำเภอใจนะครับท่านนายกก็บ่ได้ตั้งตามอำเภอใจอ้าวสมาชิกท่านใดที่ อยากเฮ็ดโครงการหยังเอาบ้าน ที่ตัวเองดูแลรับผิดชอบอยากเฮ็ดโครงการไหนโครงการใหญ่ๆก็ต้องมานั่งคุยกัน นะครับจังปากทางบ้านผือเนี่ยครับงบประมาณ หกล้านเจ็ดล้าน เอาเขาเป็นหยังเขายินยอมลงไปกลุ่มพวกผมเป็นหยังจังยินยอมกับทั้งเบิดเป็นหยังให้บ้านผือเลย เอา เพราะว่าปัญหาตรงนี้ครับรับทราบนำกันครับลงพื้นที่นำกันเลยนะครับรับทราบนำกันว่าเป็นหยังเขาต้องต้องต้องการลงทุนตรงนี้นะครับว่าถนนเส้นนี้นะครับ เข้าไปขออบจก็เฮ็ดคอรอแคแลมาเทละแสนสองแสนสามแสนมากก็เป็นคืน เออน้ำก็ท่วมเปียดเปียดอยู่ <coughs> ก็บ่ได้แก้ปัญหาเทียที่นี่เราตัดสินใจเลยครับท่านนายกว่าเอาเลยเอาสภาว่างไหนเห็นดีนำกันบ่เห็นดีนำกันเอาก็เลยทำนะครับ เอ่อตั้งงบประมาณไว้แปดล้านแต่ว่าเปิดซองได้เท่าใดก็บ่ทราบ นะครับครับประมาณเท่าใดบ่รู้เลยครับอันนี้บ่ข้อมูลบ่ทันได้ชัดเจนผมก็เลยบ่ทันได้กล้าเว้าแต่ว่า รู้สึกว่าจะฟันกันหนักอยู่นะครับ ฟันกันหนักอยู่เป็นล้านสองเกือบสองล้านพุ่นล่ะ นะครับเห็นบอกว่าอยู่ประมาณหกล้านเศษๆเนาะจากเท่าตั้งราคากลางไว้แปดล้านนะครับ ฟันกัน นั่นแหละครับก็เลยเป็นปัญหาในการดำเนินการจักหน่อย นะครับกับผู้รู้ว่าแต่ว่าก็กำลังสิสำเร็จแล้วครับกำลังสิสำเร็จแล้วกำลังสิสวยงามแล้วครับให้เป็นไปตามแบบนะครับบ่ตามแบบเฮาก็บ่ได้ผ่าน นะครับเพราะฉะนั้นก็นำเรียนนะครับก็จะไปบ่ต้องไปฟังคนครับสุดท้ายแล้วผลงานมันเป็นยังไงเราไปพิจารณาเบิ่งครับว่าอ่ามันเป็นไปตามแบบบ่ เอ่อแบบเป็นซี่เฮ็ดจังซี่ ทางเทศบาล หรือทางสร้างอวยว่า อย่าไปโทษผู้บริหารเลยครับผู้บริหารเพิ่นอนุมัติลงไปแล้วสุดยอดแล้วครับ สภาสุดยอดแล้วครับ พวกผมก็ติดตามครับว่าผลงานเป็นแบบใดเป็นเรื่องของช่างผู้ควบคุมงาน แล้วก็ ช่าง เอ่อผู้ที่ดำเนินโครงการ เขาเฮ็ดจังไดที่ตรงแต่บ่ตรงเขาก็บ่จ่ายเงินครับ เนาะปัญหามันอยู่แค่นั้นครับถ้าไม่ตรงตามแบบไม่ตรงตาม อันนี้มีปัญหาเขาก็ต้องรายงานกันตลอดครับว่าเออเออบ่อพักทำไมไม่ตรงอันนี้ทำไมไม่ตรง อันนี้ มันติดอะไรติดท่อหรือเปล่ามันเป็นยังไงเขารายงานกันมาอ้าวเขาก็ว่ากันไปแก้ไขปัญหาหน้างานกันไป นะครับ แต่ความหนาความบางความนั่นครับมันก็ต้องอยู่ที่ช่างผู้ควบคุมงานครับต้องรายงานนะครับว่า เอ่อเขาลักไกลว่าการ อัดยางอัดหยังมันได้มาตรฐานบ่ได้หนีบ่ได้บ่เป็นหน้าที่ของช่างผู้ควบคุมงานครับ แล้วที่นี่การตรวจสอบ นะครับเป็นหน้าที่ของ คณะกรรมการ นะครับคณะกรรมการการตรวจรับงานจ้างนะครับในการบดอัดเขาก็ไปเอาคนนอกไปเลยครับนายช่างจากกรมทางหลวงมาเลยครับเป็นคนมารับรองให้ นะครับ มันรับรองให้คณะกรรมการนะครับการบดอัด ก็ต้องได้มาตรฐานครับก็ติดตามอยู่ตลอดครับติดตามอยู่นะครับสมาชิกก็เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องอยู่นะครับใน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 โครงการนั้นเนาะครับเนาะเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนเส้นทาง นะครับเปลี่ยนเส้นทางแต่ว่ามันก็มีทางออกทางเขาอยู่แต่ว่าทางเอ่อ ศูนย์ธรรมนาตาก็ชำรุดไปหลายนะครับเนาะแต่ว่าก็มีเจ้าภาพแล้วล่ะก็บ่รู้ว่ายามใดชลประทานสิอนุญาต มันปัญหาทุกอย่างก็ติดอยู่ที่อนุญาตเนี่ยนะครับ ชลประทานต้องไปธนารักษ์ ธนารักษ์ก็ต้องไปให้ กรมที่ดินมายิงพิกัดผมก็งงแม่กันล่ะครับเฮ็ดโครงการโครงการนึงเนี่ยมั่วกันไปทั้งสามกลุ่มสามกล่องกันโลดเนาะครับเรื่องนี้ก็นี่คือคือปัญหาในการ เอ่อที่พัฒนาล่าช้านะครับพัฒนาล่าช้าหลายๆโครงการครับที่เฮาเฮ็ดไปแล้วแต่ว่ายังดำเนินการบ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็นำเรียนผมให้พี่น้องเนาะในปีหกแปดก็ กำลังนะครับ อ่าตอนนี้รองบประมาณเข้ามานะครับรองบประมาณเข้ามาไตรมาสหนึ่งไตรมาสหนึ่งก็ก็คงจะเป็นพวกการแข่งกีฬานะครับแข่งกีฬาการ เอ่อ ประเพณีแข่งเรือนะครับเพราะว่ามันมันต้องเป็นไปตาม เอ่อ ตามห่วงเวลาของไอ้ประเพณีนะครับเนาะ ต้องบุญพระเวทจังซี่ก็เดือนสี่จังซี่ไหมครับมันจะไป มันก็จะไปตามห่วงของ พวกนี้ก็จะเป็นงานพวกนี้ครับ แล้วที่นี่กลางๆปีไตรมาสสามนี่ก็จะเป็นอ่า พวกโครงสร้างพื้นฐานที่เริ่มนะครับเป็นเงินอุดหนุนอุดหนุนไฟฟ้าอุดหนุนประปา นะครับลงไปทำถนน ร่องน้ำนะครับก็จะเป็น เอ่อห่วง เป็นห่วงไอ้ ไตรมาสสามไตรมาสสี่ครับ ไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็เป็นพวกโครงการเอ่อพวกอาชีพพวกอะไรพวกนี้นะครับ ไตรมาสสี่เนาะการส่งเสริมอาชีพนะครับการ ส่งเสริมพัฒนาบุคบุคคลบุคลากรพวกนี้ครับจะเป็นไตรมาสสี่นะครับเบิ่งว่างบประมาณที่จำเป็นที่พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วที่นี่ก็เป็นการส่งเสริมพัฒนาบุคคลนะครับในการ อบรม นะครับในการศึกษาดูงานก็เป็นไปตาม ข้อระเบียบของ เอ่อทางกระทรวงนะครับทางกระทรวงทางกรมนะครับคือจะต้องมีนะครับจะต้องมีครับตาไว้ในเทศบัญญัติว่า ในการพัฒนาคนจักเปอร์เซ็นต์ ดูแลสุขภาพจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่งเสริมวัฒนธรรมกี่เปอร์เซ็นต์ดูการศึกษากี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ตามนี่แหละครับเขาตามว่าร้อยร้อยสี่สิบสองล้านเขาก็จะเป็นตรงนี้นะครับเป็นเงินเดือนจักเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ ใส่ออกจากนี้บ่ได้ครับเพราะฉะนั้นการนำเรียนนะครับว่า เราใช้เงินงบประมาณตามอำเภอใจไม่ได้ นะครับบางคนก็เอ่อเออทำไมจะไม่ได้เงินเทศบาลเยอะแยะใช้เลยสิใช้ ใส่ก็ติดคุกแล้วครับ ก็มีตัวอย่างมาแล้วนะครับมีตัวอย่างมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ผู้บริหารเพิ่นก็ระวังคือกันนะครับเงินเดือนซ้ำนี้ก็สิเอาเจ้าของมาเสี่ยงกับคุกกับตารางมันก็บ่แม่นนะครับก็ได้การบังคับของข้าราชการเนี่ยข้าราชการเขาอึดอัดครับเฮาก็บ่ได้ไป ไปเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นหนักใจนะครับในการบริหารของท่านนายกเนี่ยผมยอมรับเลยเพราะผมมาสัมผัสทุกมื้อติดตามทุกมื้อครับในการทำงานในการ บริหารของท่านนายกนะครับในการใส่งบประมาณผมติดตามตลอดครับ มาเกือบทุกมื้อ นะครับมาเกือบทุกมื้อเลยครับมาเฮ็ดหยัง ใจอยากทำครับ นะครับไม่แข่งกับใคร ทำเพราะใจอยากทำ นะครับ เออนะครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเอาคลิปหน้ามีแนวมาบอกให้ฟังอีกหลายครับอีกหลายเนาะ นะครับแนวนโยบายของท่านนายกหรือว่าผลงานที่ผ่านมาอันใดแน่พวกผมติดตาม ผมติดตามมาตลอด ผมรู้ครับในการพัฒนา นะครับ ในการพัฒนาของเทศบาลตำบลพระลับตั้งแต่ ดำรงตำแหน่งมาหกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด นะครับหกเจ็ด หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกสี่ก็ บ่มีหยังนะครับเพราะว่าเขาทำตาม งบประมาณของ ของผู้บริหารเก่าเขาที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับก็ยังก็ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นว่ามาหกห้าก็เริ่มเฮ็ด เริ่มทำแผนหกหกเริ่มออกหกเจ็ดเริ่มเริ่มหนัก มันก็สิเบิดวาระพอดีครับหกแปด มีหน้านี่ก็เบิดวาระแล้วครับ นี่เริ่มเริ่มเดือนหน้านี่ก็ พิจารณายังบ่ได้แล้วครับท่านนายกก็นั่งอยู่ซื่อ แล้วก็นั่งอยู่ซื่อครับเฮ็ดหยังบ่ได้ นะครับนำเสนอโครงการใหม่เขาเทศไอ้เขาสภาก็บ่ได้ นะครับบ่มีการเซ็นอนุมัติ โครงการใหม่ๆได้นะครับพวกผมก็ มีหน้าที่ทำแผนไว้ ทำแผนรองรับไว้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องให้โอกาส ในสมัยหน้าเฮาก็สิสามารถดำเนินการต่อได้เลย มีโครงการใหม่ๆหลายๆอย่างครับที่สินำเสนอพ่อแม่พี่น้องนะครับในสมัยหน้าครับเริ่มตั้งแต่ปีหกแปดไปนะครับฮอดปี หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็นำเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้สนับสนุนนะครับเนาะให้โอกาสขอโอกาส อีกสักครั้งหนึ่งครับในสมัยหน้า นะครับเพื่อ อาจจะพัฒนาให้ได้ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็นำเรียนพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าขอ อ่ะคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับติดตามได้นะครับเด้อ ช่อง YouTube ทวีชาติ ติตะปัญยังมีคนติดตามน้อยๆดอกครับเมื่อพันพ่อร้อยสองร้อยดอกเพราะว่าเขาก็ใส่แชร์ไปให้หมู่ได้เบิ่งได้ฟังนำนะครับเอาใครอยากฟังก็ฟังผู้ใดบ่อยากฟังก็บ่ต้องฟังนะครับผู้ใดอยากรู้ก็ฟังเรียนรู้ไปด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันผมก็เรียนรู้กันครับ เนาะเรียนรู้คือกันเพื่อเอาประสบการณ์ไว้หาสมัยหน้าได้เข้ามากอะเอาอย่างน้อยๆก็เก่งกว่าเขาแล้ววะ เนาะให้รู้ทันนะครับรู้รู้ทันในการติดตามงบประมาณ นะครับเนาะพอคุยกับข้าราชการเพิ่นรู้เรื่องนะครับ เพราะเขาเป็นข้าราชการการเมือง นะครับเพิ่นเป็นข้าราชการประจำนะครับเพิ่นก็ต้องระวังตัวสำหรับเฮาก็อยากทำอยากทำอยากทำแต่ว่าทำได้กับทำไม่ได้มันมันมันมีเส้นอยู่บางๆนะครับเป็นเส้นอยู่บางๆเราจะมีเทคนิคยังไงเราถึงจะช่วยพ่อแม่พี่น้องได้จังซี่ไหมครับเอาก็นำเอาเรียนรู้ไว้ก็นำท่านจังน้อยเนี่ยก็อ่าก็งบประมาณลงไปหาพ่อแม่พี่น้องได้ครับทำไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ตัวเองครับ เอ่อเพื่อประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นนะครับที่เสียสละเข้ามา เอ่อ รับใช้พ่อแม่พี่น้องในฐานะสมาชิกสภาเทศบาลเนาะเป็นปากเป็นเสียงเป็นหูเป็นตาให้พ่อแม่พี่น้องเต็มที่แล้วครับสามปีพิสูจน์ผลงานครับขอบคุณครับ